Fortuner คันนี้นะคะ 2.4 Legender คันนี้เดี๋ยวนกพาชมภายในเลยค่ะ ปี 2022 นะคะ ข้างในนะคะอ่ะ ด้านหน้านะคะมีเซ็นเซอร์หน้านะคะ เป็นตัวแล้วก็มีบ่งบอกถึงตัวมอง 360 องศาตัวนี้ด้วยนะคะ ที่จะใครรถเข้ามาใกล้ก็จะมีสัญญาณเตือนนะคะ ข้างในเป็นเบาะหนังนะคะ คาดด้วยสี ไวน์แดงนะคะ ตัวนี้เป็นการตกแต่งภายในค่อนข้างจะล้ำแล้วก็ มี สภาพที่สวยงามมากนะคะ เต็มร้อยเลยคันนี้นะคะ กับไมล์แค่ 53,000 เองนะคะ ปี 2022 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ มีการตกแต่งสมกับเป็น Legender นะคะ มีความล้ำ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตด้วยนะคะคันนี้นะคะข้างหลัง นะคะ แล้วก็มีที่วางโทรศัพท์นะคะ ตัวนี้ ข้างหลังคันนี้ใช้ระบบไฟฟ้านะคะ ที่สามารถจะเปิดได้นะคะ แล้วก็มีกล้องข้างหลังนะคะ เบาะแถว 3 นี้สามารถพับได้นะคะ ตัวนี้กว้างขวางมากเลยค่ะ มีตัวล้ออะไหล่อยู่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ให้ถึง 5 จุดนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ 5 จุดนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ส่วนระบบการปิดก็คือใช้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ <coughs> มีการตกแต่งของตัวมันมีแบบลูกเล่นที่ล้ำที่เป็นสมเป็น Fortuner ในการที่ว่ารูปลักษณ์ของเขาก็คือตรงเนี้ยค่ะ จะเป็นคำว่า Fortuner และมีค่าสีดำนะคะ แล้วก็ตัวเหมือนสปอย สเกิร์ตหลังให้นะคะ มีการตกแต่ง ให้นะคะ กับล้อแม็กอลอยค่อนข้างจะ สวยงามนะคะ มีระบบเปิดปิดกดปุ่มได้นะคะ control เบาะคู่หน้าได้นะคะ สวยงามมาก นะคะไมล์แค่ 53,000นะคะ มีการรับประกันต่อจากป้ายแดงได้เลยค่ะคันนี้นะคะ เหลืออีกหลายปีมากนะคะ ทั้งหมด 5 ปีเนาะประมาณแต่ว่ารถคันนี้ 22 นะคะ ปี 22 ราคาของเขาเปิดตัวที่ 1,239,000 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจมาทดลองขับได้ที่โตโยต้าชัวร์สาขาอ่อนนุชนะคะ นกรอคุณอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ